สวัสดีค่ะท่าน มาเด้อ กินลาบซีนพี่น้องลาบซีนเบิ่งดูพี่น้องลาบซีน อ้าวดูนางนะ ลาบซีนกับลาบซีนปะเตะ แซ่บบ่แซ่บบ่ อืม นางลาบเองเออเองนะท่านอืมก็เลยแซ่บ มึงดู โอ้ยพุ่นผักอาหารท่านเอ้ยซอยจุมาเด้อพี่น้องซอยจุ มันข้าน้อย ซอยจุพี่น้องซอยจุเบิ่งดูพุ่น อันนี้นี่ ข้าน้อยลวกแล้วเด้อ ลวกเอ่อลวกตับเนาะลวกเครื่องในสำหรับคนบ่มักกินสดเนาะ กินสดนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักบางคนเนาะนี่ข้าน้อยก็ลวกคือกันพี่น้อง อันนี้ลวกเด้อพี่น้องเด้อ ตับสดๆ อืม แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ อืม อันนี้นางเอกช่องจาก Thai Lifestyle Sweden นะท่าน อืม คักหลาย อืม นางทำเองแซ่บเองนะท่าน แซ่บบ่พี่ แซ่บ บ่ปากบ่เว้าพี่น้องเลย อืม เบิ่ง เบิ่งเอาอืม นี่แหละค่ะท่านของชอบ ของชอบของนาง อืม โอ้ยคักแท้ว่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บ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 พี่น้อง
โดนอะไรพ่อกัน
โดนโดนได้พ่อกันมาสั่นเบิ่น อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มาเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันแลกกันพี่น้อง พุ่น ก็น้อยก็สิคุยให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่น คุยเด้อพี่น้องคุย อืมห้ามกินโป่มว่าสั่นเพิ่นว่าห้ามกินโป่ม คำผู้ใดภาษาไทยก็แปลกันฟังเด้อท่านเด้อ ห้ามกินโป่มว่าสั่น พุ่นคักหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มักพริกหลอก็มีพี่น้องเอ้ยบาทนี่เอาโชว์มักพริกหลอดูพี่ พุ่นมักพริกหลอ เว้ยคักแท้ว่ะอืม พี่น้องเอาคุยเอาคุยเอาพี่น้องลาบขม อืม อืมคัก อืม คักพี่น้องคักมาเด้อ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะท่านอืม ข้าวเหนียวพี่น้องอืม อืม อันนี้ก็ แก้วขมพี่น้องแก้วขมอืม คักบ่ อืม อืมอืมอืม แก้วขมพี่น้องอืม แซ่บ อันนี้ก็ เครื่องในพี่น้อง ลวกเนาะสำหรับคนบ่กินดิบ เอ้ยคักถือใจแห้งพี่น้อง อืม แซ่บคักพี่น้องมาเด้อ ผู้ใดครับ ของมักเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เลื่อนผ่านเลื่อนผ่าน ก็ผู้ใดมักก็เบิ่งเอาพี่น้องอืม คุณ สำหรับคนชอบนะท่านนะ คุณ มาเด้อพี่น้อง ลาบ ขมกับ แก้วขมพี่น้อง คุณ อืมคุณ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งแซ่บคัก อืม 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 แซ่บคักพี่น้องแซ่บ อืม เบิ่งนางเอกซ่องเลยแซ่บเลยพี่น้องเลย กับช่อง Thai Lifestyle Sweden นะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง มังอีหลีพี่น้องนี่นายสิมีโซ่การกินตำบักหุ่งพี่น้องเลย เอออันนี้โซ่ลาบเนี่ยพี่น้อง ลาบขมพี่น้อง ขมแล้วบ่แล้วเราจิ้มขมอีกนะแก้วขมพี่น้องเอ้ย ท่านเอ๋ยมาดูเอาเถิด แซ่บคักว่านางเอกซ่องพี่น้องมื้อนี้นางเอกซ่องมาเองพี่น้องเอ้ย อืม นางเอกซ่องมาเองด้วยนะคะคุณน่ะ อุ้ย อืมแซ่บบ่แซ่บบ่อืมเอายกแต่นิ้วพี่น้อง วงเล็บบ่มีหยังดอกนางหิว <laughs> อืมนางหิวค่ะท่านนางหิว โอ้ยแซ่บผู้ภาคก็แซ่บพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนท่านเอ้ยเดี๋ยวสิตำบักฮุ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ปลาร้าแม่น้องโอดมาเองเลยบาดนี่ปลาร้าตวงพี่น้องเอ้ยจะสิเบิ่งตำใส่กับปลาร้าตวงบักแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ปลาไม่หยุดเลย
ปลาร้าแม่โอดว่าซั่นพูนคักหลายพี่น้องเบิ่งเด้อพูน
ปลาร้าไม่หยุดตับนี่ก็ตับ
อืม อืม
ตับ
ตับบ่ซั่นตับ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 เอ้ยคักบ่พูนพูนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพูนลาบขมเด้อพี่น้องเด้อเอาโซอีกดูท่านโซอีกโซอีกต้องลาบขมพี่น้องคักบ่
นะ
โอ้ย
จังไง
คน
เดี๋ยวจะไปปวดน้ำเขา
<laughs> เอาซ้ำนี่พี่น้องบอกเดี๋ยวสิบ่ได้ผัวนำเพิ่นว่า <laughs> โซ่คักโซ่แน่พี่น้องนางย่านบ่ได้ผัวนางยังโสด <laughs> โสดแต่ไม่สดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นางโคตรซกมกอะ <laughs> ซกมกแต่ไม่มั่วนะคะท่านนะอ่าซกมกได้แต่ไม่แต่ไม่มั่วค่ะท่านนั่นดูสิคะไม่มักการกินของนางพี่น้องเลยอืม
อืม เรา
อืม
สกมกหรือสกปรกวะเนี่ย
อืมซกมกหรือสกปรกพูนลาบแล้วว่าแล้วลาบขมจ้ำแก้วขมอีกอ่ะท่านเลยพอละเงิดคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอืมขอบคุณหลายๆที่ท่านก็มาส้มติดตามเด้อท่านเด้อขอให้คนที่เบิงหรือไม่เบิงก็อย่าคนที่ดูหรือไม่ดูก็ช่างขอให้ท่านมีความสุขความเจริญเด้อท่านเด้อท่านมีหนี้มีสินก็ให้เบิดหนี้เบิดสินผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยล้นฟ้าเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อท่านเด้อ กะคลิปนี้กะสวัสดีจ้า